ปรีดีพนมยงค์ จากลูกชาวนาสู่รัฐบุรุษได้อย่างไร มาหาคำตอบนี้พร้อมกันกับ THE LECTURE Podcast หลวงประดิษฐ์มนูญธรรม หรืออาจารย์ปรีดีพนมยงค์สำหรับคนไทยแล้วคงจะพอเคยได้ยินชื่อกันดี บางคนก็นิยามว่าเป็นอาจารย์ บางคนก็นิยามว่าเป็นกบฏ แต่ใครจะรู้ได้ว่าชายผู้นี้ทำคุณแก่แผ่นดินและประชาชนชาวไทยมากเพียงใด สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เด็กชายปรีดีพนมยงค์ ได้ถือกำเนิดขึ้นณอยุธยา เมืองเก่าสยาม ถึงแม้นะครับว่านายเสียงและนางลูกจันทร์จะเป็นครอบครัวชาวนา แต่ก็ส่งเสริมให้ลูกชายอย่างปรีดีเรียนหนังสือได้อย่างเต็มที่ โดยเริ่มจากบ้านครูแสง ตำบลท่าสุวรี และย้ายไปศึกษาต่อที่บ้านหลวงปราณี อำเภอท่าเรือ เมื่ออ่านออกเขียนได้ ปรีดีพนมยงค์ก็ได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนวัดรวก โรงเรียนวัดศาลาปูน และโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยตามลำดับ หลังจากนั้นครับ ปรีดีก็ได้กลับมาช่วยบิดาทำนา ในวัยเด็กครับ ปรีดีพนมยงค์เป็นเด็กที่หัวดี เรียนเก่ง และฉลาดเป็นอย่างมาก เมื่อเข้าสู่พุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ปรีดีพนมยงค์ก็ได้เข้าศึกษาต่อทางด้านกฎหมายที่กระทรวงยุติธรรม และศึกษาภาษาฝรั่งเศสที่เนติบัณฑิตยสภา ต่อมาในพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ปรีดีพนมยงค์ก็ได้สอบไล่วิชากฎหมายในระดับขั้นเนติบัณฑิตได้ในอายุเพียง สิบเก้า ปี สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ปรีดีพนมยงค์ก็ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงยุติธรรมให้ทุนไปศึกษาต่อด้านกฎหมายในปารีส และนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ชายหนุ่มผู้นี้มีความคิดที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ช่วงกุมภาพันธ์คริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขณะที่ปรีดีพนมยงค์กำลังศึกษาด้านกฎหมายอยู่ในปารีสนั้น เพื่อนๆชาวไทยอีกหลายคนก็ได้เรียกกันรวมตัวที่หอพักแห่งหนึ่งใจกลางกรุงปารีส และวันนี้เอง ปรีดีพนมยงค์และกลุ่มเพื่อนอีกหกคนก็ได้ก่อตั้งคณะราษฎรขึ้น ร้อยโทแปลกคีตสังฆะ ร้อยโททัศนนัยมิตรภักดี นายตั้วพาลานุกรม หลวงสิริราชไมตรี ร้อยโทประยูรพมรมนตรี นายแนบพหลโยธิน ปารีสเป็นเมืองที่สวยงาม เป็นเมืองที่น่าอยู่ ประชาชนก็มีความรู้ กฎหมายก็เข้มแข็ง ประชาชนเสมอภาคกัน ช่างดูมีอารยะ หากสยามเป็นแบบนี้ได้ก็คงจะดี ถึงเวลาหรือยังที่จะต้องเปลี่ยนแปลง เสียงนี้ดังกึกก้องอยู่ในหัวของคณะราษฎรเสมอมา คณะราษฎรจึงตั้งหลักหกประการขึ้นมา ที่เชื่อว่าหากสยามมีสิ่งนี้ สยามจะเป็นอารยะเหมือนกับชาติตะวันตก เอกภาพ ปลอดภัย เศรษฐกิจ เสมอภาค เสรีภาพ และการศึกษา แต่นายปรีดีพนมยงค์ก็รู้ดีว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถก่อกำเนิดขึ้นได้เลย ถ้าไม่มี Constitution หรือรัฐธรรมนูญ พุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปรีดีพนมยงค์สำเร็จการศึกษาที่ปารีส และกลับมาทำงานชดใช้ทุนที่กระทรวงยุติธรรม แต่ในระหว่างนี้ ปรีดีและคณะราษฎรก็มั่นใจแล้วว่าต้องปฏิวัติ จนสุดท้าย ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยการที่วางแผนอันแยบยลของพระยาทรงสุรเดชก็ทำให้อำนาจตกมาอยู่ในมือของคณะราษฎรจนได้ ปรีดีพนมยงค์ผู้ที่เป็นผู้ร่างคำประกาศ ซึ่งเชื่อกันต่อมาว่าคำประกาศนี้ปรีดีคงจะทำตามอเมริกาในตอนที่ประกาศอิสรภาพจากอังกฤษ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากที่มีการปฏิวัติได้เพียงไม่กี่วัน แกนนำคณะราษฎรทั้งเจ็ดก็ได้ทูลรัฐธรรมนูญ ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ร่างขึ้นโดยนักเรียนกฎหมายทุนสยาม ที่มีชื่อว่าปรีดีพนมยงค์ นักวิชาการฝ่ายซ้ายหลายคน ออกมาบอกว่ารัฐธรรมนูญที่เชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทย แน่นอนคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพราะสั้นกระชับได้ใจความตามแบบฉบับของรัฐธรรมนูญแบบยุโรป แต่ถึงกระนั้นสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ด ก็ยังคงมีพิจารณาว่าขอให้เป็นฉบับชั่วคราวเสียดีกว่า เพราะประชาชนคนไทยอาจจะยังไม่เข้าใจความเป็นประชาธิปไตย โดยเฉพาะมาตราที่ว่าการฟ้องพระมหากษัตริย์ทำได้ แต่อยู่ในพิจารณาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สุดท้ายครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ได้ถูกประกาศใช้ แต่อยู่ในฐานชั่วคราว ในฐานะที่ปรีดีวัยเด็กนั้นคลุกคลีกับชาวนา การเกษตร และวิถีชีวิตอย่างคนชนชั้นล่าง ไม่มีนามสกุลที่ใหญ่โต ไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่มี ทำให้นายปรีดีครับ เข้าใจอย่างดีถึงวิถีชีวิตของประชาชนชาวสยามส่วนใหญ่ ที่มีอาชีพทำนา อีกทั้งครั้นปรีดีไปศึกษาที่ฝรั่งเศส มันช่างแตกต่างกับสยามอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นครับ โดยความที่เป็นนักกฎหมายที่มาจากชนชนชั้นล่าง ในยุคสมบูรณาญาสิทธิราช ไม่แปลกที่รัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้น โดยชายที่มีนามว่าปรีดีนั้น จะให้ความสำคัญและเคารพเสียงของประชาชนเป็นหลัก อาทิเช่น มาตราที่หนึ่ง อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย หรือจะเป็นการให้ความสำคัญกับการจำกัดอำนาจของผู้ที่เป็นพระมหากษัตริย์ อย่างมาตราเจ็ด หมวดที่สอง การกระทำใดๆของกษัตริย์ ต้องมีกรรมการราษฎรผู้หนึ่งผู้ใดลงนามด้วย โดยต้องรับการยินยอมจากคณะราษฎรจึงจะสามารถใช้ได้ มิฉะนั้นจะเป็นโมฆะ ซึ่งการจำกัดอำนาจกษัตริย์เช่นนี้ไม่เคยมีมาก่อนในสยาม ทำให้เราจะพออนุมานได้ครับว่าปรีดีพนมยงค์มีความตั้งใจที่จะยกราษฎรให้มีอำนาจตามแบบแปลนของประชาธิปไตยในยุโรป ทีนี้ครับเรามาย้อนกลับไปดูเป้าหมายหลักหกประการของคณะราษฎร ดูเหมือนว่าในนามธรรม สยามมีเอกภาพแล้ว เพราะเป็นรัฐเดี่ยว ตามที่รัฐธรรมนูญว่าไว้อย่างชัดเจน เสรีภาพของประชาชน ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้แทนราษฎร ในการไปถกเถียงทัดทานปัญหาในรัฐสภา เสมอภาคไม่ว่าจะชายหญิง ขุนนางนายร้อย นายหาบ พ่อค้าก็สามารถที่จะมีสิทธิ์มีเสียง ทางการบ้านการเมืองได้อย่างเสมอกัน ต่อมาในส่วนที่สำคัญคือเศรษฐกิจ จุดนี้แหละครับสำคัญ หากทำได้ก็จะถือว่าคณะราษฎรยกระดับความเป็นอยู่ เงินตรา ฐานะให้กับประชาชนชาวสยามได้เลย ทำให้ในเวลาไม่นานครับ เค้าโครงเศรษฐกิจที่ร่างโดยปรีดีพนมยงค์จึงได้ถูกพูดถึงในสภา ต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าภูมิลักษณะทางเศรษฐกิจของสยามในเวลานั้น ความเป็นทุนนิยมน้อยมาก โรงงานอุตสาหกรรมแทบจะไม่มีเลย หรือถ้ามีก็เป็นธุรกิจเล็กๆในครอบครัว ดังนั้นปรีดีพนมยงค์ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นมันสมองของคณะราษฎรจึงคิดเห็นแล้วครับว่า หากเราจะรอให้เศรษฐกิจของสยามนั้นเติบโตตามกลไกของเศรษฐศาสตร์ คงจะช้า เพราะบริษัทเอกชนที่มีอยู่เหล่านี้ก็คงจะต้องใช้เวลาที่นานมาก ดังนั้นเค้าโครงเศรษฐกิจของปรีดีพนมยงค์จึงมีใจความคล้ายว่า จะให้รัฐเป็นผู้ออกทุนก่อนในช่วงแรก โดยซื้อที่ดินจากเจ้าของเดิม และรัฐจะเป็นผู้ควบคุมปัจจัยการผลิตทั้งหมด โดยจ้างประชาชนให้มาทำการเกษตรหรืออุตสาหกรรม เพื่อยกระดับระบบเศรษฐกิจของสยามเอาไว้ให้ได้ก่อน อีกทั้งในนโยบายเค้าโครงเศรษฐกิจที่ว่าชาวสยามผู้ใดก็แล้วแต่ทั้งทำงานได้หรือทำงานไม่ได้ ก็จะได้รับเงินขั้นพื้นฐานจากรัฐบาล ตามจำนวนอายุ แน่นอนครับ คอมมิวนิสต์ ในรัฐสภาส่วนใหญ่ต่างไม่เห็นชอบกับนโยบายนี้ ด้วยเพราะเจ้านายเก่าและขุนนาง ต่างก็ล้วนแล้วถือครองที่ดินหรือที่นากันอยู่มาก อยู่ๆจะต้องขายที่ดินและทรัพย์สินที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งยืนยันความมั่งคั่งของเขาไปได้อย่างไร ดังนั้นแล้วการอ้างว่าปรีดีนั้นเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ น่าจะเป็นการปราบที่ดีที่สุดและเร็วที่สุด ต่อมาไม่นานครับ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลรัชกาลที่เจ็ด จึงมีพระบรมราชวินิจฉัย เรียกกันว่าสมุดปกขาว มีใจความไม่เห็นด้วยกับสมุดปกเหลือง เค้าโครงเศรษฐกิจของปรีดีพนมยงค์ ด้วยเพราะมีความเป็นคอมมิวนิสต์ที่สูง และความบางช่วงบางตอนก็กล่าวอีกว่า ไม่รู้เลยว่าตอนนี้คอมมิวนิสต์ของสตาลิน จะเอาอย่างปรีดี หรือปรีดีจะเอาอย่างสตาลินกันแน่ และในเวลานี้ครับ ถึงขนาดว่าคณะราษฎรก็ไม่เอาและไม่เห็นด้วยกับปรีดี เพราะหลายคนในคณะราษฎรนั้นล้วนแล้วแต่เป็นทหารชั้นผู้ใหญ่ บางคนก็มีที่ดินอยู่มาก มีแต่เพียงนายแนบพหลโยธิน และพระยาประมวลวิชาพล เท่านั้นที่ยกมือเห็นชอบในรัฐสภาให้กับเค้าโครงเศรษฐกิจของปรีดีพนมยงค์ ทำให้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต่อมาปรีดีพนมยงค์จะต้องลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ฝรั่งเศส โดยมีผู้ติดตามไปเพียงไม่กี่คน หนึ่งในนั้นคือหลวงทัศนัยนิยมศึก ซึ่งต่อมาเพียงเดือนเศษเท่านั้น เขาก็เสียชีวิตอย่างปริศนา กลาโหมกล่าวว่าเขาเสียชีวิตโดยป่วยโรคปอดบวม แต่มีข่าวลือกันอื้อ ว่าอาจจะถูกวางยาพิษ ทำให้ต่อมาครับ พระยามโนปกรณ์นิติธาดา นายกรัฐมนตรี และอดีตเคยเป็นเจ้านายเก่าในยุคสมบูรณาญาสิทธิราชทำการปิดสภาและออกกฎหมายต่อต้านคอมมิวนิสต์ และนี่ก็เป็นอาวุธทางการเมืองของกลุ่มเจ้านายเก่าในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่ออกกฎหมายเพื่อลดบทบาทสส เหมือนกับว่ามีความพยายามที่จะยึดอำนาจและกลับไปเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชดังเดิม กระนั้นครับหลวงพิบูลสงครามก็รวบรวมไพร่พลและทำการรัฐประหารครั้งแรกของสยาม ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และหลวงพิบูลสงครามก็ได้มอบอำนาจนายกรัฐมนตรีให้กับพระยาพหลพลพยุหเสนา หัวหน้าคณะราษฎร ซึ่งต่อมาปรีดีพนมยงค์ก็ได้กลับมาสยามอย่างสมเกียรติอีกครั้งหนึ่ง โดยพระยามโนปกรณ์นิติธาดาก็ได้หนีไปอินโดจีน และหายสาบสูญไม่กลับมาสยามอีกเลย ทำให้ในเวลาต่อมานี้ ปรีดีพนมยงค์หรือหลวงประดิษฐ์มนูธรรม มีตำแหน่งหน้าที่ในกระทรวงต่างๆต่อไปจนถึงขณะสงครามโลกครั้งที่สอง เวลานั้นจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ขึ้นตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ตัดสินใจเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะ ทำให้ญี่ปุ่นมีบทบาทในสยาม ไม่ว่าจะทางการทหาร เศรษฐกิจ รวมถึงการเมือง จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ย้ายตำแหน่งปรีดีจากขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีคลัง เปลี่ยนไปเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เพื่อทำให้ญี่ปุ่นสามารถที่จะควบคุมเศรษฐกิจไทยได้สะดวกตามที่ญี่ปุ่นร้องขอกับจอมพลป.เพราะแต่เดิมปรีดีไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จอมพลป.นำสยามเข้าพรรคเข้าพวกกับพวกญี่ปุ่นตั้งแต่แรก พวกญี่ปุ่นส่งสายลับตามประกบปรีดีพนมยงค์และพวกอยู่บ่อยครั้ง จนย่างเข้าปลายสงครามฝ่ายอักษะรวมถึงญี่ปุ่นนั้นดูท่าจะพ่ายแพ้แล้ว ปรีดีพนมยงค์จึงก่อตั้งขบวนการเสรีไทยในประเทศไทยขึ้นมา หลายคนในตอนนี้ครับอาจจะสงสัยว่าแล้วมันมีขบวนการเสรีไทยในต่างประเทศด้วยหรือ ขบวนการเสรีไทยครับเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน แต่ในสหรัฐอเมริกานั้นนำโดยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชผู้ที่ต่อต้านคณะราษฎรและประณามการเข้าพวกกับญี่ปุ่นของจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยสุดท้ายจีนที่นำโดยเจียงไคเชก ในเวลานั้นครับจีนยังเป็นประชาธิปไตยอยู่ เจียงไคเชกครับได้ประกาศและยืนยันการมีอยู่ของเสรีไทยของปรีดี และท่านปรีดีก็ได้กล่าวอย่างชัดเจนกับจีนว่าไทยถูกบีบบังคับจากญี่ปุ่นให้เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะ ทำให้ต่อมาฝ่ายสัมพันธมิตรก็ยอมรับว่าไทยตกกระไดพลอยโจรทำให้ไทยครับรอดพ้นจากการเป็นประเทศอาชญากรรมสงครามในที่สุด ทำให้ต่อมาธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ามอบเครื่องอิสริยาภรณ์และแต่งตั้งปรีดีพนมยงค์ให้เป็นรัฐบุรุษอาวุโส ไทยหลังจบสงครามโลกครั้งที่สองมีความโกลาหลทางการเมืองเป็นอย่างมาก เปลี่ยนรัฐบาลหลายครั้งในช่วงเจ็ดเดือนที่ผ่านมา สุดท้ายครับนายควงอำไพวงศ์นายกรัฐมนตรีในเวลานั้นก็ได้ลาออกจากตำแหน่งสภาผู้แทนราษฎรก็เชิญปรีดีพนมยงค์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บ้านเมืองไทยในยุคนายกปรีดีหลังสงครามค่อนข้างฟื้นฟูประเทศได้อย่างรวดเร็วทำให้ระบบเศรษฐกิจของไทยกลับมาเดินหน้าได้อีกครั้ง แต่จุดพลิกผันชีวิต ของปรีดีพนมยงค์ก็ถาโถมเข้ามาอีกครั้ง ในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระอานันทมหิดล รัชกาลรัชกาลที่แปด เสด็จสวรรคต ทำให้ศัตรูทางการเมืองของปรีดีพนมยงค์ใช้เหตุผลนี้ในการปลุกปั่นความวุ่นวาย โดยให้คนไปป่าวประกาศในตลาด ในโรงหนัง ว่าปรีดีฆ่าในหลวง ทำให้ปรีดีพนมยงค์ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และในช่วงเวลานี้เริ่มมีการรัฐประหาร โดยพลโทผินชุนหวัน แต่ด้วยความที่ปรีดีพนมยงค์ไหวตัวทัน จึงหนีออกไปที่ประเทศจีนได้ทันการ ต่อมาจึงย้ายไปที่ฝรั่งเศส และได้เขียนคำฟ้องกลุ่มที่โจมตีท่านปรีดี โดยส่งผ่านทนายและลูกชายมาฟ้องที่ไทย และนี่คือจุดจบแห่งอำนาจทางการเมืองของปรีดีพนมยงค์และคณะราษฎรฝ่ายพลเรือน และถึงแม้ปรีดีจะพยายามที่จะยึดอำนาจกลับคืนมาในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบสอง แต่ก็ไม่สำเร็จจนสุดท้ายเราจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่ากบฏวังหลวง หลังจากนั้นปรีดีพนมยงค์ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ และไม่กลับมาไทยอีกเลย ทิ้งรอยปริศนาเอาไว้ เรื่องการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระอานันทมหิดล แต่จากข้อมูลที่ THE LECTURE ค้นหามาได้พบว่า ปรีดีในสมัยที่ยังดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนก็ตาม ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะเป็นภัยต่อราชวงศ์เลย ซ้ำยังรักและเทิดทูนอีกด้วย ทั้งในช่วงในการปฏิวัติ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปรีดีก็พยายามให้สยามยังมีกษัตริย์โดยราชวงศ์จักรีต่อไป หรือในตอนที่ร่วมมือกับขบวนการเสรีไทย ปรีดีก็สั่งห้ามไม่ให้กองทัพอากาศฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีบ้านเจ้านาย หรือพระราชวัง รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์เป็นอันขาด เป็นไปได้สูงว่านี่อาจจะเป็นการถูกโจมตีจากศัตรูทางการเมืองของท่านปรีดีก็เป็นได้ และทั้งหมดนี้ครับคือภาพรวมชีวิตของเด็กชาวนาคนหนึ่ง ที่มีความเฉลียวฉลาดจนสามารถที่จะมียศถาบรรดาศักดิ์และสร้างคุณงามความดีแก่แผ่นดินได้อย่างมหาศาล หากท่านผู้ชมครับรับชมรับฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งกดติดตาม เพื่อคุณเองครับ จะได้ไม่พลาดความรู้และสาระดีๆ จาก THE LECTURE Podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ